ต้มส้มปลาตะเพียน เป็นไง เปรี้ยวเค็มพอดีไหม
<coughs> ดี
แน่นะ
อืม
แน่หรือไม่แน่
อืม ไม่อะไร
น้ำแกงหยวกซื้อมานะ ลองดูดิของเขาอร่อยไหม10 บาทเอง ไข่ต้มเนี่ย เอาสักลูกเดียวนะมันมีแค่2 ลูกแบ่งคนละลูกแล้วอะ ไม่แบ่งให้ไม่ได้เรียกกินหมด ไข่ต้มของโปรดเขาด้วยอ่ะ ระวังก้างมั่งนะ เนื้อปลาตะเพียนเนี่ยอร่อย รดน้ำเข้าอุ่นให้ร้อนๆเนี่ย ทำจากตี 5แซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่ยาย
อืม
ยายบอก
อร่อย
อร่อย ต้มส้มปลาตะเพียนนะจ๊ะ แกงหยวกมีผักต้มไข่ต้มน้ำพริก เจ้าเก่าเจ้าประจำ สดน้ำไป
อร่อย
ฮะ
อร่อย
อร่อย
น้ำน้อยอ่ะ
น้ำมันน้อยน้ำมีอีกสดไปเหอะนี่แบ่งมาแค่นี้เองนู่นในตู้นู่นยังมีนะไม่ต้องกลัวน้ำน้อย
อืม
เรารู้ว่าเธอชอบซดน้ำเราใส่น้ำเยอะ ทวดหนูกินด้วย เดี๋ยวบอกทวดหนูกินด้วยได้ไหมล่ะ
ได้มาเหอะ
เรียกเขากินข้าวมึงสิ
มากินข้าวด้วยกัน
แกงอะไรแล้วยาย
ต้มส้มปลา
ต้มส้มปลามันอร่อยไหมล่ะไอหนึ่งมันต้มให้กินเหรอ
อร่อย
ไข่ต้มเล่า
ไอ้หนึ่ง
ไอหนึ่งต้ม อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ก็สูตรแกแหละแกเคยต้มให้ฉันกินไงฉันก็ต้มให้แกกินกันเนี่ย ใช่ไหมดอกไม้
อืมก็เหมือนกันนะ
เหมือนกัน ต้องปลาหมอก็อร่อยเนอะต้มส้มปลาหมอเนาะ
ก็เหมือนกัน
ปลาหมอมันก็มีปลาหมอเลี้ยงตัวเบลอเบลอเนื้อไม่อร่อย ต้องปลาหมอหนา เนื้อปลานะกินเยอะๆต้มไม่ใช่มีแค่นี้นะมีอีก ไม่ต้องห่วงขยักไว้ฉันหรอก ตัวเองก็กินเข้าไปเยอะๆ กินปลากินไข่ กินผัก จะได้มีแรงสน สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้าค่ะคุณยายสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีทุกคนจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่โลกหนาวจ้ะหนาวเย็นไปออกกำลังกายมาก็หนาว เนื้อปลาไม่เห็นแหว่งเลยนะ กินเนื้อปลาไปด้วยเยอะๆไข่เคย กินข้าวน้อยๆกินปลาเยอะๆ ดูจากที่ยายกินอร่อยอยู่แล้วขอบคุณค่ะ ชุมพรก็หนาวค่ะหนาวทุกที่นะตอนนี้ คุณยายน่ารักจริงๆแข็งแรงนะคะ บอกยายน่ารักอีกแล้ว
อืม
น่ากลัวจะจริงจะมั้ง มีคนบอกไปหลายคนแล้วนะยาย หืม ว่าจริงไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ใครสนใจต้มส้มปลาตะเพียนก็ ลงคลิปไปให้แล้วนะจ๊ะลองดูจ้ะ ทำง่ายๆ สูตรยายดอกไม้เจ้าเก่า ใส่กะปิหอมๆ ซดไปเถอะน้ำน่ะมีอีกเดี๋ยวจะตาย คุณยายน่ารักจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะที่ยาย
ขอบคุณค่ะ
หลานเขาบอกคุณยายน่ารักจริงๆค่ะ
นึกว่าป่า
พี่ก็ว่างั้นเนี่ยถ้าไม่ดื้อนะ ถ้าไม่รั้นน่ะ มันเป็นรสชาติยังไงแล้วซดน้ำขวดขวดไปลองบอกเขาสิ
ก็อร่อยเจ้
มันเป็น <coughs> รสชาติยังไงลองบอกให้เขารู้หน่อยที่เขาไม่รู้ว่ากินเป็นยังไงอ่ะ
รสเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
เค็ม
เค็มสามรส เปรี้ยวหวานเค็มสามรส อืม อืม นั่น
เราครับเหรอ
เดี๋ยวจะเอาให้
อย่าให้มากนะแล้วคุณไม่หมด
วันนี้มีการขอเติมข้าวอีกรอบหน้ากลัวจะถูกใจ ชอบผสมส้ม ขอเบิ้ลข้าวเลยอ่ะ อร่อยไหมอร่อยคิดดูเถอะโอ้ย อะไรแล้วลูกชาย หนูจะโวยวายอะไรอะลูกไม่เอา ไม่ดังไม่รู้ไม่เอาลูก เขาอยู่บนถนนหนูจะไปเห่าเขาได้ยังไงเนี่ย เขาอยู่นอกบ้านเรานู่นน่ะไม่เอา อย่าอันธพาล แกงหยวกเป็นไงมึงล่ะ
ดีนะ
เห็นตักไปทีเดียวเองนะ จะเอาอะไรก็10 บาทแล้ว
10 บาทเอง
เดี๋ยวนี้ไม่มีใครเขาขายกันแล้ว10 บาทยี่แกยังขายเหรอ วันนี้ยายเบิ้ลข้าว2 จานเลยนะ มันยังปลา กินปลาเยอะ ยังมีอีกเยอะ
ก็มีเนี่ย
ตอนนี้แหละจะให้กินเยอะๆปลาเนี่ย คืนท้องเนี่ยมันเนี่ย หรือจะหัวปลามาดูดลงมาแล้วทอนหัวก็มีนะ
ไม่เอา
ตักไปวัด2 ชิ้น เหลือไว้3 ชิ้น เดี๋ยวกลางวันอีกชิ้นหนึ่งเย็นอีกชิ้นหนึ่ง พอกินแค่นี้นะวันเนี้ย <coughs> ทำเช้ามือเดียวต้องให้กินได้ทั้งวัน สวัสดีจ้าพี่หนึ่งยายดอกไม้อร่อยไหมยาย
อร่อย
เอิญจ้าจ้า เอิญจ้า ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่ติดตาม ฮะ
อืม
นี่ข้าวน้ำจีนมาให้ก็เลย
หายแล้วนะ
น้ำจีนน้ำยา
หายแล้ว
บ้านยายาง เขาทำน้ำจีนน้ำยาแจกคนแก่กิน ข้าวสองจานไปแล้วจะกินต่อเลยไม่ได้แกะให้น้ำจีนนะหรือไปกินกลางวัน
ไว้ทุกวัน นี่ปลาไปกินไม่หมดเนี่ยมันมากเกิน
กินให้หมดปลาสบาย ก็เดี๋ยวเพิ่งไปกินข้าวจะกินปลาให้หมดก่อน
ไข่ก็ไข่เนี่ย
ข้าวเหลือไม่เป็นไรอย่าให้ปลาเหลือ
ไข่ก็ไข่
เนี่ยกินเข้าไปเถอะไข่เยอะ หรือจะอีกลูกหนึ่งจะเสียสละให้เนี่ย
ไม่เอา
แบ่งคนละลูกแล้วนะ
มันจะกินไม่หมดเนี่ยไว้กลางวัน
สวัสดีค่ะคุณยายอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กุ้งพระปะแดง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ สุขสดชื่นกันทุกคนนะจ๊ะ ร่างกายแข็งแรงแข็งแรง เนี่ยน้ำยาเขา น่ากินเนี่ย
ยัง แม่คุณให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวย
เขาแจกคนแก่ทุกบ้านมั้งบ้านใครมีคนแก่เขาแจก
มันเคยอย่างนี้ยามันเคยทำให้อย่างนี้ ไม่ทำมาค้าขึ้นไม่ขึ้นเลย
ปลาเนี่ยกินให้หมดนะห้ามทิ้งไข่เขยอะ
ไข่ต้องเอาไว้ก่อน กินให้หมด
บอกว่าข้าวอย่าเพิ่งไปกินหมดให้กินปลากินไข่ให้หมดก่อน
อร่อยต้มส้มเลย มันเคยอย่างเงี้ยทำเรื่อยอย่างอ่ะ
เอาผ้าเช็ดปากนั่น แม่ ปลาตะเพียนมันก้างเยอะแต่ว่าเนื้อมันอร่อย ขนมกล้วยซื้อน้ำกล้วยมาเนี่ย กินแม่จะแกะให้ กินเลยไหม
เอาห่อเดียววะ กินข้าวหมัก
แปลงมันไม่มี
ไข่ก็ไข่เลือกกินไม่หมด
หืม มือจุ่มเข้าไปบ้าง
กินไม่หมดเลย
ไข่ไม่หมดก็มาวางไว้นี่
ไว้กินกลางวัน
ข้าวกินหมด ผ้าเช็ดมือเช็ดปากนั่น ต่อขนมกล้วยอีกอันนึง ข้าวสองจาน คิดถึงยายเลยค่ะ ได้ยินเสียงพี่เห็น คุณยายคิดถึงพี่โลกเลยมอสฉะเชิงเทรา เคยมาอยู่พี่โลกเหรอจ๊ะ อร่อยไหมล่ะเจ้าเนี่ยไม่ใช่เจ้าประเดิมประจำขนมเนี่ย หืม
อ่อนหน่อย
อ่อนน้อย ดีนิ่มๆอ่ะ เอาอีกอันไหมเล่า
เปล่าแล้วถึง จะมาค้าขึ้นพระคุณบุญมั่นขวัญยืน มาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวย
วันนี้อร่อยกินข้าวสองจานแล้วต้องให้พรเยอะๆนะ
ทำอะไรก็อย่าให้ขัดข้องให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองคำ ซื้อข้าวขายของให้ซื้อง่ายขายดีมีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวย ได้เงินได้ทองเงินไหลกองทองไหลมาให้ร่ำให้รวย
พี่อยู่แถววังซ่าวัดหล่มจ้ะ ผมเป็นพิโลกเหมือนกันครับ
บุญมั่นขัน
ตอนนี้มาทำงานอยู่ฉะเชิงเทราอ๋อ
บุญมั่นขวัญยืน อายุยืนยาว ถึง900 ปี
แกก็พูดไปได้เนาะ900 ปีอะ
อายุยืนยาว900 ปี อยู่ดีกินดีตลอดไป หายโรคหายภัยให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พูนเพิ่มตลอดไป พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากความเลวร้ายตลอดไปจะทำมาหากินซื้อขายที่ซื้อง่ายขายคล่องให้ได้เงินได้ทองให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ในวันนี้และวันหน้าเชื่อพ่อคุณแม่คุณ
สาธุรับพรกันนะจ๊ะทุกคน พรจะยายดอกไม้เนี่ย ให้พรทุกวันกินอิ่มแล้วว่า วันนี้กินข้าวสองจานเลยเหรอ
ว่าไม่รู้ว่า
อร่อย โอเคนะจ๊ะ
มั่งมูล มั่งมูลพูนเกิดตลอดไป
ให้พรเหมือนยายเลยยาวมากบ๊ายบาย ยิ้มยังยิ้มยัง ยิ้มหวาน
อืม ซื้อข้าวขายของซื้อง่ายขายดีทั้งปีทั้งเดือนก็ขอให้
เดี๋ยว ยิ้มให้ FC ก่อนเร็วยิ้ม บ๊ายบายส่งจูบ บอกยายไปแล้วนะ
กินยาแล้ว
กินยาแล้วโอเคนะจ๊ะทุกคน ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะจ๊ะ
อยู่ดีกินดีกันตลอดไป มั่นขวัญยืน
ไปแล้วยีดอกไม้อิ่มแล้ว
ทำอะไรก็ได้เป็นเงินเป็นทอง
เหลือแต่พี่ยังไม่ได้กิน เดี๋ยวจะไปเก็บกวางตุ้งมาผัดทักจาน ไปแล้ว สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ